สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เอี่ยไผ่ล้อม ครับ วันนี้ก็จะมาดูหลวงปู่นิลกันครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ ครับ เป็นพระปางนาคปกแบบนี้ครับหลวงปู่นิล ครับเนี่ยมาพี่ลองดูชัด องค์จริงจะ ล่ำๆพี่ล่ำๆแล้วก็ นูนๆรุดเนี่ยแบบเงี้ยพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวจริงเนี่ย ของเก๊เยอะนะครับต้องสังเกตดีๆก็ ถ้าใครมี ถ้าอยากจะแบ่งผมบูชาก็ยินดีรับเช่านะพี่นะ ครับผมด้านหลังเนี่ยรอยตะไบรอยอะไรพวกนี้ ถ้าแบ่งผมบูชาก็ยินดีรับเช่านะครับผม สวยๆก็ว่ากันให้ให้ราคาดีครับพี่หลวงปู่นิล พระแม่กลองนะพี่นะฮะค่อนข้างที่จะหายากตัวจริงมีน้อยครับด้านหลังนี่ ดูง่ายเลยคนดูเป็นเนี่ยดูง่ายเลยพี่ หูเนี่ยหูปิง หูปิงหูปิง ถ้ามีรอยตะไบนิดนึงรอยตะไบ ตะไบด้านข้างจะเป็นตะไบหยาบนะพี่ แต่ต้องดูพิมพ์ชัดๆแบบนี้พี่อ้วนๆล่ำๆแบบนี้ แล้วก็บัวด้านล่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอกาสแท้สูงพี่ครับผมถ้าใครมี จะแบ่งปันผมเช่าก็ยินดีนะครับผมเบอร์ตามช่อง YouTube เลยครับแล้วก็ ไลน์ แอดผมคุยได้ครับผม ครับสวัสดีครับ